ร้านกะเพราข้าวตา25 บาทนะครับไร้น้ำมันนะ ร้านนี้ก็ไม่ใส่น้ำมันเช่นเดียวกันนะฮะ โอ้โหนี่ผัดกัน3 กระทะเลยนะ ตลาดเลอมาเช่คลอง6นะครับลำลูกกานะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย ก็ถือว่าเป็นเขตปริมณฑลนะครับ นี่ กำลังผัดช่วงเช้งช่วงเช้งเลย3 กระทะพร้อมกัน3 เตา คนผัดนี่ไม่ทันคนซื้อนะเพราะว่าในสังเกตดูนะฮะ ก็จะเตรียมข้าวเตรียมของไว้เตรียมข้าวเตรียม จัดใส่ห่อไว้นะครับ รอกะเพรานะกะเพรา ขนาดผัดเร็วๆทีละ3 กระทะยังไม่ทันนะลูกค้าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็ผัดได้ที่แล้วก็จะเอากะเพราลงนะฮะนี่ครับโอ้โห เป็นกำเลยเพียบ โอ้โหโอ้โหมีร่วงโดยมีร่วง ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผัดโชว์หน้าร้านนะมีร่วงบ้างนะ ผัดกะเพราต้องไฟแรงๆนะฮะ มันถึงจะ แหมเผ็ดร้อนนะครับ นี่อันนี้อะไรเป็นไก่นะอันนี้เป็นไก่ อันนั้นก็ไก่นะอันนี้ที่เสร็จนี่คือกะเพราหมูนะครับ ร้านนี้มีกะเพราเด็กด้วยนะมีกะเพราเด็กด้วยนะครับกะเพราไม่ใส่พริกนะ เนี่ยเสร็จแล้วก็จะไปกระจายแบบนี้นะ นี่ครับ กระจายใส่ห่อให้ได้10 ห่อนะฮะเนี่ย
แล้วก็2 2
พอดี10 ห่อนะแล้วก็เอามาไว้ให้กับคนผัดนะ ซึ่งจะผัดกระทะต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็อีกกระทะหนึ่งก็ทำความสะอาดเนาะ อีกกระทะหนึ่งก็ กำลังเบิร์นกำลังจะสุกแล้วร้อนนะฮะ แล้วก็เขาก็จะ เอาห่อใหม่ขึ้นมาผัดอีกทันทีเลยนะครับสำหรับกะเพรานะ ซึ่งถ้าช้านี่ไม่ได้ลูกค้ารอนานนะฮะก็ต้องผัดต่อเนื่องเลย รอบละ3 กระทะ3 เตานะครับ นี่ครับคนผัดนี่ต้องแข็งแรงนะต้องทนร้อนนะ อดทนนะต้องมีความอดทนนะทนร้อนทน แสบนะฮะจากพริกจากกระเทียมพวกนี้นะ นี่ครับ ฝีมือมากนะคนผัดนะ เขาจะรู้จังหวะอันนี้ใส่อะไรใส่อะไรบ้างนะ นี่ครับ นี่สำหรับไก่ก็จะมีติดหนังนะเขาก็จะ สับย่อยให้เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะแล้วก็เผื่อหนังมันจะ ติดกันเขาก็สับนะฮะ ให้เป็นชิ้นนะ คนมาสั่งทีนึง4 ห่อ 5 ห่อนะต่อคนนะครับ นี่ ใช้กระบวยนะไม่ใช่กระทะตะหลิวนะไม่ใช่กระตะหลิวนะใช้กระบวยนะในการ อ๋อนี่เป็นไก่กระเทียมนะฮะนี่สูตร ไก่กระเทียมของเขา มีไก่กระเทียมอันนี้เป็นไก่กะเพราอันนี้เป็นหมูกะเพรานะ แยกประสาทได้ดีมากนะคนผัดนะ นี่ครับ เป็นกระทะจีนตะหลิวกระบวยนะตะหลิวกระบวยนะฮะ ตอนนี้กำลังนิยมนะไม่ค่อยใช้ตะหลิวกันแล้วเดี๋ยวนี้ใช้กระบวยนะสำหรับร้านใหญ่ๆร้านเว็บดังๆนะ ใช้กระบวยในการผัด ในการตักของนะฮะ เสร็จแล้วอันนั้นเป็นไก่กระเทียมนะเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงมาเอาไป ใส่ นะครับจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ใส่ให้ได้10ห่อเหมือนกันนะฮะครั้งละ10รอบละ10รอบละ10นะ2 4 6 8 10นะฮะมันจะมี10แถวละ2 5แถวนะ นี่ครับโอ้หันมาด้านนี้ก็ เหมือนเดิมครับมันนะฮะดูไปดูมาก็มันดีนะฮะ เพลินนะครับ <laughs> นี่ไปแล้วอันนั้นไก่กะเพรานะ อันนี้พอล้างกระทะเสร็จเดี๋ยวก็จะเอาหมูมาใส่อีกรอบหนึ่ง ครั้งละ3กระทะนะ อ้าวหันออกมาแป๊บเดียวหมดแล้วหมดอีกแล้วครับโอ้โห ทำไมคนซื้อเยอะขนาดนี้ครับประทานโทษ <laughs> หมดเกลี้ยงเลยฮะนี่ครับเหลือห่อสุดท้ายนะฮะเผลอแป๊บเดียวหมดแล้วนะฮะ ข้าวผัดไม่ทันจริงๆนะครับร้านนี้กะเพราเข้าตานะ ชื่อร้านเฟรนไชส์กะเพราเข้าตานะครับอยู่ตลาด เลอมาเช่ คลอง6ลำลูกกานะใครอยากชิมฝีมือก็ลองมาดูนะ เรามาชิมดูนะฮะห่อละ25 บาทเท่านั้นนะฮะ ผัดกันร้อนๆนะครับ3 เตาตรงนี้เลยนะ นี่ อันนี้เสร็จแล้วเขาก็จะมาใส่อีกนะเป็นกะเพราหมูนะครับ นี่อันนี้รวนได้ที่แล้วเดี๋ยวเขาปรุงรส เสร็จแล้วก็เอากะเพรามาใส่ก็เสร็จนะ อันนี้ขั้นตอนแรกก็จะใส่หมูสด หมูสับนะแล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไป แล้วเดี๋ยวสักพักจะเอาพริกมาใส่นะ พริกสดนะร้านนี้ใช้สูตรพริกสด นี่ครับเขาจะตัดหนังไก่หนังอะไรพวกนั้นนะที่เป็นชิ้นๆชิ้นๆนะ โดยใช้กรรไกรนะ แล้วก็ทีมงานอีกด้านนี้ก็จะเตรียมตักข้าวไว้10ห่อด้านนี้นะเพื่อรอ กะเพราสุกหรือว่า ไก่กระเทียมสุกนะฮะ ทีมงานในร้านก็มีประมาณ4 คนนะเห็นเป็นร้าน เล็กๆแบบนี้นะแต่ว่าไม่เล็กนะผมว่า2 ล็อกเลยนะของเขานะครับ นี่อันนี้ถ้าขั้นตอนสุดท้ายเขาจะเอากะเพรามาใส่แล้วครับ นี่มาแล้วครับมาเป็นกำเลยโชะนี่เห็นไหม นี่เขย่าเขย่าเขย่าไม่กี่ทีก็สุกเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็จะล้างกระทะไว้แล้วก็จะไปทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะนี่ครับด้านนี้ก็จะมี การเอาไปใส่ ในห่อนะให้ได้10 ห่อเหมือนเดิมครับ ระบบขั้นตอนจะเป็นประมาณนี้นะ นี่ครับ
หมูสับก่อนจ่ายตังค์หมดแล้ว
ห่อละ25 บาทนะใครไม่อิ่มก็ซื้อไป2 ห่อแล้วกันนะข้าวนิ่มๆนะครับ มี ไข่ยางมะตูมด้วยนะด้านนู้นมีไข่มะตูมนะฮะ นี่แล้วก็มาสับใหม่นะครับสับโชะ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 ตรงนี้ อันนี้เป็นกะเพราไก่นะ กะเพรานี่ผมว่าใช้ทีเป็นกระสอบเลยนะเพราะว่า เยอะมากนะฮะ มาแล้วมาแล้วนี่กะเพรามาแล้ว ใส่เข้าไปในกะเพราไก่นะครับใส่เข้าไปโชะนี่เห็นไหม แล้วก็เขย่าเขย่า เสร็จแล้ว กะเพราไก่เสร็จแล้วร้อนๆจ้านี่ครับ นี่ครับเหลืออีกหนึ่งกระทะนะ ชุดนี้ก็ ต้องรออีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ กะเพราปรุงรสด้วยน้ำปรุงรสนะฮะน้ำซอสสูตรของทางร้าน กะเพราเข้าตานะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับชื่นชอบคลิปนะฮะแล้วก็ มาหนุนทางร้านด้วยนะครับกะเพราเข้าตานะฮะ ลำลูกกาคลอง6ตลาดเรอมาเช่นะครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนะฮะรบกวนเข้าไปกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับสนับสนุนการ ทำคลิปนะฮะให้ได้ชมกันนะครับร้านไหนเด็ดร้านไหนดังก็จะไป สรรหามาให้ คุณผู้ชมนะฮะได้ชมกันนะครับให้เพื่อนๆ แล้วก็ทุกคนได้ชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ โอ้นี่โดนสั่งแล้วนะครับว่าลูกค้ารออยู่นะครับจะลีลาไม่ได้นะพ่อค้านะฮะคนผัดนะ <laughs> ต้องเร่งดูสิครับ speed เต็มพิกัดแล้วนะ นี่ครับ ลูกค้ารอนะฮะ หมดแล้วนะรอบนึงนี่แกผัดไม่ทันคนซื้อจริงๆ นี่ครับ ใส่กระเทียมเข้าไป ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปนี่ครับ นี่ อันนี้ก็สุกแล้วเดี๋ยวก็เอากะเพราลงแล้ว ต้องสับนะเนื่องจากมันเป็นก้อนๆก้อนๆนะดีไม่ได้ฟิตเนาะมันเป็นหมูแต่ว่า ต้องใช้กระบวย เคาะๆหน่อยให้เนื้อมันแยกออกจากกันเนาะ นี่กะเพรามาแล้วครับก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนนะ โชะ นี่ใส่ไปแล้วแล้วก็เขย่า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  ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ถ้าชื่นชอบเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ สวัสดีครับ